เอาละครับมาอยู่ผมวันนี้ไทย เราจะมาต่อกันเลยกับที่คลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วนั้น ผมกลับย้อนดูแล้ว เป้าหมายของผมมีอยู่3สิ่ง อย่างแรก เราได้ไปหาตาตำรวจให้กับชายผู้นี้ เพื่อที่จะเอาชิ้นส่วน ของตาตำรวจ เอ้ยเอา <laughs> ชิ้นส่วนผมก็ผมไม่อ่านมาใหม่ละผมรีตอนนั้น เราต้องการปืนช็อตไฟฟ้า เราต้องไปหาตาตำรวจให้เขา1ชิ้น เราต้องไปหา อีก1ชิ้น แล้วก็กุญแจ กุญแจดอกเมื่อกี้ไม่รู้ใช้หาอะไรยังไม่รู้เลย เป้าหมายคือไปหาชิ้นส่วนหนึ่งก่อน ไอ้ตาตำรวจด้วย ไม่รู้มันจะอยู่นี่หรือเปล่าแต่ ผมจะไปหาดูก่อนเพราะมันอาจสปานของทีหลัง ไปกันไปกันไปกัน ปึ๊บ ห้องนี้ตอนแรกยังไม่ได้เข้าเลย มีอะไรไหมเฮ้ยมีจริงด้วย โอ้โห งั้น เราไปไหนต่อข้างล่างเลยกัน ได้กุญแจมาแล้วนี่ ผมไม่เจออะไรเนาะ ว้าย โอ้โห เสียงเกือบปฏิญาณเลยไม่เว้ย ชิบหายแล้วลงไปกูเจอไปเนี่ย มันโผล่เข้ามาในห้องได้ไหมหรืออยู่ในข้างนอกวะ เฮ้ย เฮ้ยแสดงว่ามันอยู่ชั้น2เมื่อกี้มันขึ้นไปชั้น2เอ้าไม่ใช่ห้องไอ้เข้าห้องนี้เหรอ เอ้าไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอ หรือนี่วะอ๋อ เชี่ยที่ไหนเนี่ย วัดอยู่ไหนเนี่ย ห้องน้ำเหรอ ตอนแรกเปิดไม่ได้นี่หว่า ฮะ แม รูขนาดใหญ่อยู่ใต้กำแพงคิดว่ามันน่าจะพอที่จะเข้าไป เอ๊ะเข้าได้เหรออย่าบอกนะ ชิบหาย เฮ้ยกดผิด โอ้ยกูไม่ถนัดออดิชั่นไอ้เหี้ย ดีนะมันแบบไม่ช่วย มันอันบนไอ้ห่า ไม่อีกเหรอ โอ้ ชิวเอาใหม่เอาใหม่ ไอ้นี่หลบได้เปล่า โอเคหลบได้ ลงไปไหนวะเนี่ย เหี้ยที่ไหนเนี่ย ฮะ นี่ศพ เขามาทำอะไรในเฮ้ยเขามาทำอะไรตรงนี้ อย่างกับเขามุดรูออกมาเลย มีรูกำแพง มันไม่รู้ไปไหน เอ๊ะไปนี่ก่อน เชี่ย เฮ้ย มีห้องเซฟ มีที่หลบ อยู่ตรงไหนเนี่ย ฮะตรงนี้เป็นห้องอะไร เฮ้ยเดี๋ยวนะที่ไหนเนี่ยดูใหม่ดิ ห้องเก็บหลักฐาน ห้องเก็บหลักฐานเหรอ มันจะ ไม่มีจริงด้วย เฮ้ยมาไหมมาเดาๆไม่เจอ เหมือนรับตาตำรวจ สิ่งนี้ไง งั้นเอาไปให้เขาก่อนดีกว่า ไอ้รูนั่นมันไปไหนวะ ฮึบ เอาไงดีวะเอาไปให้ก่อนดีไหมเดี๋ยวตรงนี้ เอาไปให้ก่อนดิ เอ้ยเฮียแม่งเอ้ยกูลืมแม่งเฮ็ดกูลืมไปโอ้โห วิ่งสบายใจเลยเฮีย โอ้ยแม่งเอ้ยกูได้แผลจริงๆเลย ได้มาละ นี่คุณยังมีหัว จ่ายไฟฟ้าอยู่ไหมหรือเปล่า ฉันมีสำรองไว้อยู่นะบนตัวฉันเธอหาตาของฉันเจอหรือเปล่า ดูสิคะโอ้ ใช่แล้วอันนี้แหละฉันเป็นคน รักษาคำพูดไม่สิฉันเป็นคนเฉดที่รักษาคำพูด เพื่อรับหัวจ่ายไฟฟ้า อย่าลืมล่ะว่ามันไม่ใช่ของเล่นที่จะใช้ระวัง แฮมระวังระวังนะครับระวัง ชิบหายละ เมื่อกี้ยังไม่เสียงมันหยุดไปเลย แสดงว่าก็ได้มาครบเลยสิ เพราะมี3สิ่งจาก น่าจะประกอบอาวุธป้องกันตัวจาก ฉันพร้อมแล้วขอเวลาอีก ไม่ละมั้ง อย่าบอกกูนะ ไม่ โอ้ไม่เคยออดิชั่นอีก อ๋อโอ้ยไปเกยสุดท้ายเกือบไม่ทัน ประกอบหัวจ่ายไฟฟ้าเข้ากับด้ามจับ มา เฮ้ย มาวิ่งไม่พลาดละเฮ้ยโอ้โห แม่งเอ้ยโคตรดีใจไม่พลาด ยังไม่หมดอีกเหรอเหลือนิดนึงนะน่าจะขั้นสุดท้าย เยี่ยมเลยมาดูกันว่าฉันจะ ปิดเจ้านี่โดยที่มันไม่ ช็อตฉันได้ไหม เฮ้ยอ้ายเอ้ยกดผิด ไปดูด อย่าบอกแล้วเริ่มใหม่ โอ้ยสัตว์เอ้ยเริ่มใหม่หมดจริงเลย ใหม่ ผ่านเลยไม่ผ่านแล้วกู ไม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ โอเค พลาดได้ไงวะเนี่ย โอ้ย สุดท้ายมันมีอยู่แค่นี้เองทำไมกดไม่ทันวะ ไม่เอาให้ได้ ไม่ได้กูไม่ยอม มา ปวดหมูตัวจริงแล้ว กูทำได้ไอ้เหี้ย มารอบนี้ต้องสำเร็จ มา เอ้ยห่าแม่งเอ้ยทำอะไรยากจังวะโอ้ เฮ้ย เราจะทำได้เหี้ย ฉันไม่เคยใช้เครื่องช็อตไฟฟ้ามาก่อนเลยแต่ดูจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนนี้ฉันเชื่อว่ามันคงต้องใช้ประโยชน์เฮ้ยต้องใช้มันได้แน่แน่ ตัดหัวได้หามเฮ้ยเอ้า เฉียดตำรวจไปไหนวะ กล่องก็ไม่มีละ แล้วของมันอยู่ไหนอะดูตรงไหนวะ กระเป๋า ปึ๊บ แม่งกระเป๋าโคตรน้อยเลยแม่งมี4ช่องไอสัตว์ เอ๊ะ เห็นนะ กูต้องดูของไงวะ เอ๊ะนะ เอ๊ะของมันอยู่ไหนวะ What the fuck อ้าว พี่ของอยู่ตรงไหน อ้าวชิบหายแล้วของดูไงวะลืมไม่กระดาษโน้ตมีน้อยอย่างวะ รู้หาไม่เจออีกวะช่างเถอะ หามาไม่คิดจะอ่านหรอก เฮ้ยใครเปิดประตู เอ๊ะ ของมันอยู่ไหนวะเหี้ย กด X คือทิ้งกดใช้ เอาไว้ก่อน ออกไปคงไม่เจอเนาะ โอเคงั้นเราไปข้างล่างกัน หมดธุระข้างบนแล้วใช่ไหม จำไว้ว่าห้องนี้หลบได้ โอ้โหสมาโผล่เลยรู้ถ้ามาแถวนี้กูตายห่าเลยนะ ดูเหมือนจะเป็นห้องคุม เอ้ยคุม <laughs> น่าจะเขียนห้องคุกไปก็จบแล้วนะศพที่นี่ฉันเห็นเมื่อกี้มันเข้าห้องนี้ออกมาจากห้องนี้ ออกหลบได้ อันนี้คืออะไร พี่ใหญ่บอกฉันว่า ที่ฉันต้องทำก็แค่ ปลุกระดมพล อื่นแล้วพาพวกเขาออกมาจากที่นี่ เขาบอกให้ฉันขอให้พวกตำรวจเอาฉันออกไป คุมไว้ที่ห้องคุมขังเอเดี๋ยวพวกเขาจะจัดการที่เหลือเอง จะมีผู้หญิงออกคนหนึ่งออกมาช่วยฉันออกไปจากที่นี่ ทุกอย่างถูกวางแผนเอาไว้หมดแล้วฉันก็แค่ทำหน้าที่ของฉันแล้วฉันก็ต้องได้ออกจาก ที่นี่ไปพร้อมกับเงินจำนวนมหาศาลที่มีแต่ ได้กับได้ใช่ไหมนักโทษ โทษ โทษเหี้ยอะไรอ่านไม่อ่านละ ประตูเปิดอยู่ถ้าเปิดออกไปถ้าขอแค่นี้เปิดออกไปไม่เจอก็พอกูจะดีใจมากเลย ขวา โอ้โหเหี้ย อ๋อ เฮ้ยโอ้โหเปิดมาเมื่อกี้กูเสียวเมื่อกี้ แสดงว่าห้องสุดท้ายมีที่หลบเลยจำไว้ เออ มีบางอย่างกำลังมาบางอย่างที่มืดมิดบางอย่างที่น่าสะพรึงกลัวนักโทษ โยดเอ้ยโบโอ้ยนองโซนอโอโนโนนักโทษโน เดี๋ยวมึงเก๋แค่นี้เหรอเดี๋ยวห้องนี้มีแค่นี้เหรอ ฮะห้องนี้มีแค่นี้เหรอ เอามีอีกทางไหม ปล่อยฉันออกไปเขาจะฆ่าฉันช่วยด้วย อ้าวนี่ก็ตายเหรอ เฮ้ย ไอ้ไปเมื่อกี้ ไปแล้วแสดงว่าไม่มาแล้วห้องนี้ เพิ่งขึ้นไป ห้องนี้ไม่มีที่หลบอ้าวแสดงว่าเพิ่งไปเมื่อกี้ พวกเขาบอกฉันว่าฉันอยู่ที่นี่แค่ไม่กี่ชั่วโมงแต่พวกเขาคิดว่าให้ฉันได้โทรหาใครสักหน่อย โทษเอ้ยอ่านยากไม่อ่านละ นี่มัน กี่ปีแล้วปล่อยฉันออกไปปล่อยฉันออกไป What the fuck อันนี้บอกว่าปีเอ๊ะแล้วอันนี้บอกว่าอะไรเมื่อกี้ เขาบอกฉันว่าฉันอยู่ที่นี่ไม่กี่ชั่วโมงเอ้ยอันนี้บอกไม่กี่ชั่วโมงอันนี้บอกว่าอยู่เป็นปีเชี่ยอะไรเนี่ย วันนี้ก็มีที่หลบ เอาละคุกสุดท้ายละ เอออะไร โอ้อะไรอ่ะ เชี่ยห้องอะไรวะเนี่ย ไม่ได้ย่านเหรอวะ ตกใจเสียงเมื่อกี้มากกว่า ฉันรู้สึกไม่ค่อยดี เลยนะพี่ใหญ่โอ้ยเหนียวพี่ใหญ่เอาแต่โคนมาตั้งแต่กินอะไรเอา หมี่มาให้ฉันกินนักโทษยอม อ่านแล้วไปแบกแล้วนักโทษยอม เออเอ้ยเอามีกระดาษโน้ต โอเคแล้วนี่อะไร เกิดอะไรขึ้นกับท้องของฉันท้องฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยฉันอยากจะอ้วก แม่งได้อ้วกจริงไอ้เหี้ยออกมาเป็นอย่างงี้ ฮะ ประตูทางเข้าที่คุมถูกทำลายเลยเป็นฝีมือของเจ้าปีศาจนั่นหรือเปล่าเชี่ยมึงพังโอ้โห เฮ้ยห้องเซฟ ฮะ ในที่สุดฉันก็มาถึง ทาง ลงฉัน อ๋อ เราลงมาทางนี้ก็ถึงแล้ว เอ้าลงสิรออะไร เอ้าพอก็ซีนเฉย
저기가
โอเค
예솔이가 말했 던 지 하 주차 장.
นั่นน่าจะเป็นประตูรักษาความปลอดภัยที่เยซอนพูดถึง เฮ้ยในที่สุดกูก็มาถึง โอ้โหไม่ส้นสูงไปแก จำเสียง
여기로 내 려오고 있어.
รองเท้าได้ เยซอน
빨 리 예솔아!
เร็วเข้าเยซอนได้เปิดเร็วมันอยู่ไหนวะเนี่ย เอ้าลืมกดหาเมื่อว่าอยู่รอ โอ้โหกองที่35เลย โอ้ แข็งใจไว้ไม่สภาพมันก็ดูไม่ได้เลย เออเปิดประตูแล้วไปได้เวลาละ เฮ้ย
어딜 가 시나?
คิดจะปล่อยให้หนีไปไหนเหรอจ๊ะ เอ้ยเอามือออกไปนะ โอ้โหมาอย่างงี้ อ๋อเดี๋ยวเอามาใช้ในคัสซีนเหรอปืนเนี่ย กูนึกว่าเอาติดตัวไปได้แม่เอ้ย เธอหายไปแล้ว
사라졌 어.
แต่ฉันเชื่อว่านั่นไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่จะได้เห็นเธอแน่นอน
하지만 또 어 디서 나타날지 몰라.
เอาใช้ครั้งเดียวแล้วพังเลยนี่หว่า เอ้า เดี๋ยว เออ แบ่งนมก่อน ไม่มีตู้โอฮาน่า อันนี้ เฮ้ยอันนี้กินเลือดได้สองเหรอ โอเค เดี๋ยวนี่คือออกจากสถานีเหรอ โอเคไปเลยแล้วกัน เฮ้ยโอ้โหแม่งเกือบแล้ว โอเค ตลาดโตเกียวบี ตลาดโทแกบีไม่ก็มันออกอ่านยากวะหรือว่าอ่านไม่เปลี่ยนเอง มีนาเธอโอเคไหมฉันเพิ่ง เห็นเหตุการณ์เมื่อกี้ ไม่โอเคสักไม่โอเคเลยสักนิดเดียวฉันเกือบจะหัวใจวายตาย ดีนะที่เธอเตรียมตัวรับมือเจ้านั่นเอาไว้แล้ว เมื่อกี้มันอาจารย์ทรงเอ้ย <laughs> อาจารย์ที่ไม่เคยมีอาจารย์ทรงกวาดเฉยเลยอาจารย์ที่สอนฉันชัดๆทำไมอาจารย์ทรงถึงได้พยายามจะฆ่าฉันนะ มีนาถ้าไม่ใช่อาจารย์ของเธอเจ้านั่นคือ ผู้รับใช้ถูกสร้างขึ้นโดยมาเป็นหุ่น ให้กับซิสเตอร์ผู้ชั่วร้ายเฉดที่ให้ฉันเล่าให้เธอฟังก่อนนี่ไง ซิสเตอร์ผู้ชั่วร้ายใช่คนที่สั่งให้เจ้านั่นมาโจมตีฉันที่โรงเรียนหรือเปล่านะ ดูเหมือนว่าเธอจะไปทำให้มันโกรธนะปกติเฉดจะ ห่วงอาณาเขตของตัวเองมากเรื่องมันยาวนะแต่ซิสเตอร์ผู้ชั่วร้ายมีเรื่องที่อยากไม่อยาก แทรก แทรก กับครอบครัวตระกูลทรง อ๋อมีปัญหาของตระกูลทรง ช่างมันเถอะไม่ว่า ว่าแต่ฉันจะไปหาตาเอ้ยฉันจะไปตามหา นักปรุงยาของเธอได้ที่ไหน ที่นี่มี ร้านขายของเยอะมากเลย เขาเป็น เจ้าของตลาดขายยา โตเกบีเขาเป็น คนเดียวที่รู้วิธีปรุงยานี้ อ๋อร้านโทแกบี ดูหน้าสิ <laughs> ระวังตัวเอาไว้ล่ะอย่าออกนอกเส้นทางล่ะ โอเค ฉันได้ยินเสียง ก่อสร้าง เดี๋ยวก่อนมีคนกำลังทำงานก่อสร้างอยู่ ดูเหมือนว่า ดูมันดูผิดปกติเลย เอ๊ะตอนนี้ไปได้หรอเมื่อกี้เห็นไหมครับ ฉันคิดว่าเข้าไปที่ตลาดผ่านตรงนี้ได้แต่ดูเหมือนต้องขออนุญาตก่อนโอ้โหขออนุญาตดีกว่า เอาละครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาเล่นต่อกันเอง เอาละครับผม ไปนะครับ อย่าลืมอ่านหนังสือนะครับบายบาย
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning.